สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของผมครับ What's going on ครับผม What's going on เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงข่าวสารที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ผมตั้งใจที่จะทำทุกๆเดือนนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ แล้วก็จะมาพูดคุย อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับกล้องอุปกรณ์และการถ่ายภาพนะครับ โดยเลือกเฉพาะที่ผมสนใจนะ ไม่ได้อิงอะไรเลยนะครับ ก็อยากลองทำมานานแล้วก็ได้โอกาสทำสักที โดยเดือนแรกหรือว่า EP แรกเนี่ยก็จะเป็นเดือนเมษายนนะครับ มาเริ่มกันที่อัปเดตข่าวแรกดีกว่าครับ ข่าวที่คิดว่าน่าจะมีผลกระทบกับทุกคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อกล้องแล้วก็ใช้ rangefinder แล้วก็ชอบ Leica นะ เพราะว่า Leica เนี่ยเขาจะมีการปรับขึ้นราคาในเดือนเมษนี้นะครับ ข่าวว่ามาจาก Leica Rumor นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เป็นข่าวลือนะ ข่าวทุกอันเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คดูอีกทีนะ เพราะว่าอันนี้เป็นข่าวลือนะว่าจริงไม่จริง แต่ว่าคิดว่าจะมีการปรับขึ้นราคานะครับสำหรับสินค้าใหม่ของ Leica ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เนื่องมาจากมาตรการภาษีหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่มีการ confirm มาแล้วว่าจะมีการปรับขึ้นราคานะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยากจะไปซื้อก็อาจจะดูราคาตอนนี้ไว้นะครับ หรือว่าจะกลับมาซื้อมือสองเมืองไทยบ้านเราก็ได้เนาะ เรื่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการ discontinue ของ Leica M11 นะครับ ซึ่งซีรีส์ Leica M11 เนี่ยออกมาพอสมควรแล้ว น่าจะหลายปีแล้ว แล้วเวลาที่ discontinue เนี่ย ก็หมายความว่าใครที่ใช้ Leica M11 สีดำหรือสีเงินตอนนี้นะครับ กล้องของคุณกลายเป็น limited edition ไปแล้ว เพราะว่ามันมีการผลิตใหม่แล้วนะครับ ข้อสังเกตที่สำคัญก็คือเมื่อมีการหยุดการผลิตเนี่ยมันหมายความว่ามันจะมีการมาของรุ่นใหม่หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีรุ่นใหม่รุ่นไหนมาบ้างนะครับ และแน่นอนนะครับ การมาของรุ่นใหม่เนี่ย Leica ก็จะเริ่มทำ limited ของรุ่นเก่าออกมา เช่น ก็จะมี limited ของ Leica M11 ที่ออกมาก็จะเป็น Leica M11 Black Paint ที่เราเห็นเนาะ ที่ผมเพิ่งทำคลิป unboxing ไป ซึ่งเปิดกล่องออกมาแล้วสวยมาก แล้วก็มาถึงข่าวถัดไปเชื่อมกันเลย ก็จะมี Leica M11 เป็นตัว P นะ ตัวแรกที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่ P นะ แล้วก็ตัวที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยคือ Leica M11P Safari ซึ่งเป็นสีเขียวนะ ส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ต้องออกแหละ แต่ว่า Leica ไม่ทำ Safari มานานแล้ว Leica ไปทำเป็น Reporter ซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็อยากเห็น M11P Reporter พอๆกับ M11P Safari นะ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ออกมาได้นะครับ ว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันระหว่างSafari กับ Reporter นะครับ เพราะ Reporter ตัวหนังนี่มีการเป็นถักเป็นใยคาร์บอนอะไรดูเท่อะ SL2S ที่เป็นแบบ Reporter ก็เท่ สีเขียวดำแบบเท่อะแต่ถ้าสมมติว่าเป็น Safari ก็จะเป็นสีเขียวเงินเนาะซึ่งมีข่าวมาจาก Leica Rumor แต่ว่าสเปคจริงๆเนี่ยก็จะยังไม่ได้ออกมานะครับว่ามีสเปคหรือว่าราคาอะไรใดๆบ้าง แต่คิดว่าน่าจะเป็น 11P นะ ไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่ออกมาที่เป็น M11 เนาะ โอเค เมื่อพูดกันถึง Leica ยาวๆแล้วเนี่ยก็มาอัปเดตทางด้าน Leica L mount บ้างดีกว่า ตอนนี้ Leica L mount เนี่ยก็เป็นที่น่าจับตาแล้วเพราะว่ามันมีเลนส์ค่ายอิสระเข้ามาทำให้เยอะมากขึ้น ค่อยๆทยอยผลิต ซึ่งผมคิดว่าในมุมของผู้บริโภคเนี่ย ก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆนะครับ เพราะเราจะได้มีสิทธิ์เลือกสินค้าหลากหลายราคาเอาที่เราชอบนะ เลนส์ที่แพงก็ไม่ได้แปลว่าแบบมันจะดีเสมอไปนะ มันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วความ practical แบบนู่นนี่นั่น เราไปดูรวมๆกันที่ปลายทางของภาพดีกว่า แต่ว่าระหว่างทางการใช้งานเนี่ยก็เป็นความชอบเลย บางคนอาจจะชอบขับรถกระบะ บางคนอาจจะชอบขับรถ SUV อะไรอย่างเงี้ย ก็อารมณ์อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวพูดไปยาวเลย อัปเดตก็คือมี L mount ออกมาใหม่นะครับ จาก TT Artisan เจ้าเดิม ซึ่งเขาก็ได้ผลิต Leica M mount มาหลายตัวแล้วนะ 0.95 75 1.25 เนี่ยเต็มหมด พูดได้ว่า TT Artisan เนี่ยผลิตเมาส์ M มาเยอะมาก แล้วก็น่าจะเป็นผู้ผลิตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาสู้อ่ะเขาพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอะไรนะ Light Lens Lab จริงๆก็จะมีไทยพอชด้วย แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาทำเลนส์ L mount ที่เป็นเลนส์ auto focus น่าสนใจนะ 75มิลลิเมตร f2 ตัวหนึ่งแล้วก็ 51.8 ซึ่งผมคิดว่า ก็เป็นทางเลือก เกี่ยวกับ budget เลนส์ที่ดี แล้วก็ผมรู้สึกว่า optic เนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องระยะก็สำคัญ การเปลี่ยนระยะเลนส์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆเลยครับ จากภาพเดิมๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ โอเค ทีนี้ มันน่าสนใจยังไงก็เพราะว่า L mount เนี่ยมันก็เริ่มมีออกมาให้ใช้เยอะแยะ แล้วถ้าพูดถึง L mount เนี่ยเราจะไม่พูดถึง Sigma BF ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นกล้องที่บอกได้เลยว่ามันคือ Apple ที่มาทำ กล้องถ่ายภาพดีนี้เอง แต่ว่ากล้องตัวที่เราใช้ถ่ายอยู่เนี่ยครับคือ Vivo X 200 ครับ ตอนนี้ผมพยายามมาทำคอนเทนต์กับ mobile มากขึ้นนะครับ และไฟที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้ของ Neewer ครับ ซึ่งเขากำลังจะทำตลาดในประเทศไทยนะ เดี๋ยวมีเวลา tie-in จริงๆก็จะได้ tie-in นะ พวก softbox พวกอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ใครอยากพูดเฉยๆ ถ้าสปอนเซอร์อะไรอยากจะเข้าก็เข้าได้นะครับกราบขอบพระคุณมากเลย โอเค มาว่ากันต่อ Sigma BF ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้สักที เอ้า พูดมาตั้งนานยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้อ่ะ ลองจับก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองวันก่อนไป Photo Fair ก็ลองกดดูนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีนะ แต่บอกเลยว่าหล่อ แล้วก็การใช้งานเนี่ย practical ไม่ practical ก็ยังไม่รู้ เอาเป็นว่ามันเป็น what's going on เราก็อัปเดตกันคร่าวๆแบบนี้แล้วกันอ่ะ ตัวต่อไปนะครับ พอพูดถึง Sigma BF ไปแล้วเนี่ย ถ้าจะไม่พูดถึงอีกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสนะ ของค่ายภูเขาไฟก็คือ GFX 100 RF เนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เท่าที่ไปลองจับมามันแน่นนะ มันก็ไม่ได้แบบกองแกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยคือไฟล์ภาพแม่งต้องโหดมากๆจริง แต่โดยส่วนตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองยังไม่ลองใช้จริงๆเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เห็นคนอื่นเขาใช้กันแล้ว crop กันมันมาก แต่จริงๆ crop ภาพก็ดีนะ ผมว่ามันก็ง่ายดีอะมันก็ไม่ต้องแบบอะไรมาก แต่ว่าเรื่อง feeling การใช้งานเนี่ยผมว่า ก็แตะๆได้แค่นี้พูดไปก็ยังไม่ได้ลองอ่ะก็ยังไม่ได้ลองอีกแล้วโอ้ยโอเค What's going on กับกล้องก็ประมาณนี้เลยอัปเดตข่าวสารกล้องของวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วช่วงที่ผ่านมาผมทำอะไรบ้าง แน่นอนผมบังคับให้ตัวเองลองเปลี่ยนระยะเลนส์ครับตอนนี้ผมขยับจากปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมลองทดลองว่าลองไม่ใช้เลนส์ระยะที่เราคุ้นเคยแล้วเราจะได้อะไรที่มันแตกต่างไหมปรากฏว่า ผมดันไปเรียนรู้เคล็ดลับการถ่ายกลางคืนมาโดยเลนส์ระยะที่ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไปใช้90 APO Leica M 90 mm APO f2 อยู่ช่วงหนึ่งตอนแรกก็ไม่ชอบใช้ไปใช้มาก็โอเค ที่สำคัญนะพอไม่ได้ใช้ แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันขาดว่ะมันเป็นเลนส์ที่ดีนะ ซึ่งทำให้ผมได้พัฒนาเนื้อหาสำหรับเวิร์กช็อปขายเวิร์กช็อปต่อเนื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้เพิ่งประกาศซีรีส์มานะครับปีนี้ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากลองอะไรที่มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะแล้วมันขึ้นกว่าเดิมแล้วสนุกขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยปิดท้ายปีผมยังประทับใจยังอิ่มเอมอยู่เลยเลยหยุดไป4เดือนเลยก็คือเราไปจัดเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่เนาะ ก็ปีนี้ผม กลับมา <laughs> ปีนี้ผมพัฒนาตัวเองด้วยการลองเปลี่ยนระยะเลนส์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วผมก็ unlock อะไรหลายๆอย่างรวมถึงเริ่มใช้ M11P เข้ามือขึ้นเรื่อยๆเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วส่วนตอนนี้ใช้ M11P อยู่นะอัปเดตก่อนแล้วก็ Leica Film ก็เป็น Leica MP นะเวลานี้เลนส์ก็ตอนนี้ก็พยายามจะไปใช้ระยะอื่นๆที่ไม่ใช่50มิลลิเมตรนะครับ รวมไปถึงการกลับมาใช้เลนส์35มิลลิเมตร KOB ด้วย ผมบอกว่าผมชอบนะเพราะว่ามันเบา35มิลลิเมตรเนี่ยมันเบาแต่ส่วนตัวแล้วอะผมรู้สึกว่าการที่เราใช้เลนส์พวกนี้ มันเป็นการฝึก ให้เรามองอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่มันมีอยู่นะครับแล้วก็เวลาผมใช้เนี่ยผมก็จะพกเลนส์เฉพาะตัวนั้นตัวเดียวเลยซึ่งเลนส์35มิลลิเมตร KOB เนี่ยเป็นตัวที่เล็กแล้วก็เบาผมชอบเอามาใส่กล้องแล้วก็ถ่ายรูปเล่นๆเท่ๆวันนั้นพกเบาๆได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คือออกตัวไปเลยว่านอกจากเลนส์ระยะ50มิลลิเมตรเนี่ยผมไม่ถนัดเลนส์ระยะอะไรเลยรวมถึง35 KOB ด้วยนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้ลองกลับมาใช้35 KOB นะครับก็ต้องขอบคุณอูด้วยว่าให้ยืมมาเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบก็เลยไม่มีเป็นของตัวเองนะ โอเคหลักๆก็จะเป็น50มิลซะมากกว่านะโอเคก็ประมาณนี้ครับ wrap up What's going on ว่าผมไปทำอะไรมาบ้างได้เทคนิคใหม่จากการลองเปลี่ยนเลนส์ระยะเลนส์wrap up ในนี้ผมได้เทคนิคใหม่ในการถ่ายภาพจากการที่เราทดลองเปลี่ยนระยะเลนส์เวลาผมทดลองเปลี่ยนระยะเลนส์เนี่ยผมจะไม่ใช้เลนส์ตัวอื่นเลยจะพกแต่เลนส์ตัวนั้นไปแล้วก็อยู่กับมันให้นานที่สุดครับโดยทั้ง film แล้วก็ดิจิตอล แล้วก็ด้วยความที่หายไปแล้วก็ทำงานหนักพอสมควรเกี่ยวกับเอลล่าเนาะร้านล้าง film ที่นี่นะครับแวะมาล้างได้ก็จะมี film ออกใหม่มาลองไปทำนู่นทำนั่นทำนี่มาเยอะแยะเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเวลาเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าเป็น vlog เนาะ ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าทำอะไรมาบ้างนะครับยิ่งอากาศร้อน summer แบบนี้แสงสวย นะเอาไปถ่ายรูปแล้วก็แชร์รูปช่องทางไหนก็ได้นะครับแวะมาคุยกันแชร์อุปกรณ์เลยนะครับไม่จำกัดค่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น rangefinder หรือว่าอะไรก็ได้เพียงแต่ที่ผมเลือกพูด rangefinder นะเพราะว่าเป็นกล้องที่ผมรู้เยอะที่สุดในบรรดากล้องประเภทอื่นๆนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วยังไงก็มาพบกันที่นี่ได้มาแชร์ passion การถ่ายภาพนะครับ ได้ที่ YouTube Channel ของผมหรือ Instagram ของผมก็ได้นะครับผมมี TikTok แล้วนะฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ